สวัสดีครับ วันนี้ผมนายแพทย์สลักธรรม โตจิราการนะครับ ก็จะขออนุญาตนะครับ มาบอกเล่าประสบการณ์นะครับ ถึงเรื่องที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ กับการชุมนุมในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ จนถึงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ เนื่องในวาระครบรอบ สิบเอ็ด ปีของเหตุการณ์การชุมนุมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็ในตอนนั้นผมก็จะขอเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ ว่าช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมเพิ่งจะเรียนจบคณะแพทยศาสตร์พอดีนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่จะรอเริ่มนะครับ ไปทำงานโรงพยาบาลสระบุรี ในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆของผมคนอื่นๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีความสนใจทางการเมืองนะครับ ก็เรียกว่าพยายามเตรียมใช้เวลาที่จะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อย่างเต็มที่ เพราะว่าก็รู้ว่าหลังจากที่จบเรียนจบแล้วเนี่ยครับ ไปเริ่มทำงานเนี่ยก็จะต้องเริ่มทำงานกันหนักแหละนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นนะครับ ผมก็ได้ใช้เวลาในส่วนนั้นนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องกับการชุมนุม ซึ่งต้องบอกว่านะครับ อ่า มันการที่เราจะเตรียมการเพื่อที่จะรับรองการชุมนุมเนี่ย มันได้เตรียมการกันมาตั้งแต่ช่วง มกราคมกุมภามานะครับ จนมาถึงเดือนมีนาคมนะครับ เพื่อที่จะรอรับผู้ชุมนุม ซึ่งในตอนนั้นทางนปชเนี่ยก็มีความคาดการณ์ว่าจะมีผู้ชุมนุมเป็นจำนวนมากนะครับ ผมเองนะครับก็ได้ช่วยคุณพ่อผมคุณหมอเวงโตจิราการนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยได้รับมอบหมายนะครับ จากทางนปชนะครับ ให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพ ปัญหาทางสุขภาพอนามัยนะครับ ของผู้ที่มาร่วมชุมนุมนะครับ โดยในด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีการประสานนะครับ กับหน่วยพยาบาลต่างๆนะครับ ภายในพื้นที่ของการชุมนุม ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีหลายหน่วยมากเลยนะครับ ในอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือประสานงานนะครับ กับกลุ่มที่เป็นหน่วยที่ดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะผมจำได้เลยนะครับ ว่าคุณพ่อผมคุณหมอเหวงโตจิราการนะครับ ก็ได้เดินทางไปคุยกับทางศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่ตรงบริเวณถนนติวานนท์ในตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็ได้ประชุมกับระดับหัวหน้าของหน่วยศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินในตอนนั้นด้วย หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเริ่มมีการชุมนุมนะครับ ผมก็อยู่ในพื้นที่ชุมนุมบ้าง ได้รับมอบหมายว่าให้ช่วยประสานงานนะครับ กับบรรดาหน่วยพยาบาลต่างๆ ถ้ามีอะไรที่ ขาดเหลือนะครับก็ จะได้แจ้งกับทางส่วนกลางเพื่อที่ว่าในทางส่วนกลาง สามารถที่จะสนับสนุนได้เนี่ยก็ จะได้นำสิ่งของนะครับ ไปสนับสนุนให้กับหน่วยพยาบาลเหล่านั้นเพิ่มเติมซึ่งในตอนแรกนะครับการชุมนุมนะครับก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย นะครับสงบสันติปราศจากอาวุธ ในตอนนั้นนะครับผมก็ได้เดินทางไปรอบๆในพื้นที่ชุมนุม นะครับซึ่ง เท่าที่ผมเห็นในตอนนั้นนะครับผมก็ไม่พบเห็นว่ามีอาวุธ ยุทโธปกรณ์อะไรใดทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ก็เป็นคนหนึ่งคนเนี่ยที่ไม่เชื่อว่าจะมีการใช้ความรุนแรงของอาวุธสงครามเนี่ยมาจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมทีนี้เนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยก็อ่าก็เข้านอกออกในพื้นที่ชุมนุมอยู่เรื่อยๆจากนั้นนะครับก็มีเหตุการณ์ที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องที่สองนะครับก็คือถ้าท่านผู้ชม จำได้นะครับก็คือว่า มี การที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเขาต้องการที่จะประท้วง นะครับด้วยการเจาะเลือด นะครับเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่านะครับเราเนี่ยยินดีที่จะเสียเลือดเสียเนื้อ นะครับแต่ไม่ต้องการที่จะเสียเลือดเสียเนื้อในลักษณะของการบาดเจ็บหรือการเสียชีวิต นะครับก็เลยได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนำเสนอแนวคิดเรื่องของการเจาะเลือดนะครับเพื่อแสดงให้ออกถึงการประท้วงนะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับผมก็เรียกว่าเข้าไปดูด้วยเพื่อให้การเจาะเลือดนะครับในพื้นที่ชุมนุมในตอนนั้นเนี่ยเป็นไปอย่างเรียบร้อย ปรากฏว่านะครับจากการที่ผมเข้าไปใน พื้นที่ชุมนุมแล้วปรากฏว่าเสื้อกาวตัวหนึ่งที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยมันมีตราคล้ายๆกับตราสัญลักษณ์ของทางกาชาดด้วยในตอนนั้นนะครับก็มีการที่ผมโดนโจมตีอย่างหนักนะครับแล้วก็มีความพยายาม ในการที่จะเล่นงานผมหลายด้านนะครับซึ่งความพยายามหนึ่งเนี่ยก็คือต้องการที่จะเล่นงานนะครับเพื่อไม่ให้ผมเนี่ยได้รับปริญญาบัตรแพทยศาสตร์บัณฑิตเลยด้วยซ้ำ ในตอนนั้นผมก็คิดนะว่าอ่ะโอเคถ้าเกิดว่านะครับทางโรงพยาบาล แล้วก็ทางคณะแพทยศาสตร์ที่ผมเรียนอยู่เนี่ย เขาไม่ต้องการที่จะมอบปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตให้ผมจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่เอาก็ได้นะผมมีสิทธิ์ที่จะไปทำอาชีพอื่น หรือไปเรียนอย่างอื่นเราก็มีสมองมีสองมือ ในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นกลายเป็นกระแสในคณะแพทยศาสตร์แห่งนั้นนะครับที่ต้องการที่จะไม่ให้ผมเนี่ยได้รับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตซึ่งถ้าเกิดผมไม่ได้ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ยในตอนนั้นถึงจะสอบผ่านการสอบนะครับของทางแพทยสภา แล้วก็ตามเนี่ยผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นหมอ ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนที่โทรมาหาผมเพื่อที่จะบอกเล่าเหตุการณ์เนี่ยมีความพยายามในการที่จะยับยั้งเนี่ยไม่ให้ผมได้รับปริญญาบัตรก็เขาก็ดูค่อนข้างที่จะตกใจ ตอนนั้นผมก็ขอบคุณเพื่อนไปหลายๆคนนะครับที่แม้ว่าจะมีทัศนะทางการเมืองครับที่แตกต่างจากผมเขาก็ยังเห็นว่าไม่สมควรที่จะไม่ให้ปริญญาบัตรกับผมผมขอขอบคุณท่านเหล่านั้นไว้ณที่นี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์ตุลสิทธิสมวงศ์นะครับซึ่งในอดีตก็เป็นแกนนำของกลุ่มเสื้อหลากสีนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับแต่ที่มีจุดยืนทางการเมืองเนี่ยอาจจะตรงข้ามกับผมนะครับแต่ผมก็จำได้นะครับว่าอาจารย์ตุลสิทธิสมวงศ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยไม่ควรที่จะไม่ให้ปริญญาบัตรเนี่ยกับผม นะครับซึ่งข้อหาในตอนนั้นที่ผมโดนก็คือบอกว่าใส่เสื้อกาวเนี่ยมีตรา ของสีแดงนะครับคล้ายๆตรากาชาดเนี่ยไป นะครับแต่ว่าเอาล่ะพอมาดูในภายหลังเนี่ยก็พบว่าตอนการชุมนุมของกปปสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปรากฏว่า มีบุคลากรทางการแพทย์บางส่วนนะครับก็ได้ใช้ทั้ง ธงที่มีตราสัญลักษณ์กาชาดชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ใส่เสื้อนะครับที่มีตราสัญลักษณ์ของกากบาทสีแดงคล้ายๆกาชาดเนี่ย ชัดเจนแล้วก็มีการชูป้ายนะครับซึ่งใช้ถ้อยคำไม่สุภาพด้วยในการที่จะประท้วงนะครับรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ว่าในตอนนั้นก็ไม่ได้มีการสืบสวนการไม่ได้มีการสอบสวน บุคลากรทางการแพทย์เหล่านั้นนะครับอย่างเป็นระบบอย่างเป็นแต่อย่างไร แต่ว่าสุดท้ายนะครับเรื่องก็คือลงเอยด้วยมีการเรียกผมเนี่ยไปตักเตือนที่ คณะแพทยศาสตร์แห่งนั้น แต่ว่าผมก็ยังได้รับมอบปริญญาบัตรแพทยศาสตร์บัณฑิตเป็นแพทย์มาจนถึงทุกวันนี้ครับก็เหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งที่ผมไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็คือหลังจากวันที่ สิบ เมษายนแล้วนะครับวันรุ่งขึ้นนะครับก็คือถ้าจำไม่ผิดก็คือช่วงวันที่ สิบเอ็ด หรือวันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ยในตอนนั้นนะครับก็คือ ทางสถาบันนิติวิทยานะครับของโรงพยาบาลตำรวจนะครับก็ได้เชิญตัวแทนทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยครับเข้าไปดูกระบวนการผ่าศพพิสูจน์ นะครับซึ่งมันเป็นไปตามกฎหมายของไทยที่จะต้องมีการผ่าศพพิสูจน์เพื่อที่จะพิสูจน์ข้อสำคัญว่าผู้ตายเนี่ยคือใคร นะครับแล้วก็ สาเหตุของการเสียชีวิตคืออะไรนะครับแล้วก็มีหลักฐานอะไรที่อาจจะพอที่จะช่วยชี้บ่งได้บ้างอย่างเช่นว่ากระสุนที่ทำให้ผู้ตายเสียชีวิตเนี่ยมาจากทิศทางไหนเข้าร่างกายทางไหนออกร่างกายจุดใด นะครับแล้วก็มีเศษวัตถุอะไรพยานอะไรอยู่ในร่างกายบ้าง นะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับทางกลุ่ม ผู้ชุมนุมนะครับก็ได้ส่งนะครับอาอาจารย์สองท่าน ซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์นะครับก็คือ อาจารย์ชลน่านศรีแก้วนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ท่านก็ยังเป็นสสอยู่ตอนนั้นท่านก็เป็นสสแล้วนะครับแล้วก็อาจารย์เชิดชัยตันติศิรินทร์ นะครับซึ่งก็อยู่ในปัจจุบันนี้ทั้งสองท่านก็ยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยทั้งคู่ นะครับส่วนผมเองเนี่ยก็ได้ติดตามอาจารย์สองท่านนี้นะครับเข้าไปดู นะครับกระบวนการนะครับในการที่ผ่าศพพิสูจน์ด้วยนะครับในฐานะผู้ช่วยของอาจารย์ทั้งสองท่าน ซึ่งภาพของผู้เสียชีวิตในวันนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในใจของผมถึงทุกวันนี้นะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับก็คือว่าศพของผู้เสียชีวิตจำนวนหลายศพนะครับ มีการบาดเจ็บนะครับตรงบริเวณศีรษะนั่นก็แปลว่านะครับถ้าเกิดว่าผู้ที่ทำการยิงเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่จะเอาชีวิตนะครับเพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้วการที่ คนเราเนี่ยจะใช้อาวุธปืนเล็งกับคนอื่นนะครับถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยก็มักจะเล็งตรงบริเวณลำตัวนะครับซึ่งเป็นเป้าใหญ่ที่มันมีโอกาสที่จะยิงถูกเนี่ยได้ง่ายมากกว่าแต่การเล็งตรงบริเวณศีรษะเนี่ยแสดงว่ามีเจตนาถึงชีวิตนะครับและผู้ที่ใช้อาวุธเหล่านั้นก็ต้องมีความสามารถมีความแม่นยำนะครับในการใช้อาวุธเนี่ยที่สูงกว่าคนอื่นโดยทั่วๆไป นะครับแล้วก็ประเด็นที่สองนะครับก็คือว่ากระสุนที่ มีการใช้ในการยิงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็คิดว่าจะเป็นกระสุนของปืนไรเฟิลที่มีความเร็วสูง นะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับก็คือจะมีลักษณะของแผลที่มีความ แตกต่างจากอาวุธชนิดที่เป็นปืนทั่วๆไปก็คืออย่างเช่นพวกปืนพกนะครับก็คือว่ากระสุน ที่ของปืนไรเฟิลที่มีความเร็วสูงเนี่ยกระหนึ่งกระสุนพวกนี้เนี่ยจะมีหัวแหลม นะครับจะมีความเร็วสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานในการทะลุทะลวงเนี่ยก็จะสูงมาก นะครับข้อที่สองนะครับกระสุนของปืนเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับของมาตรฐานนาโต้ นะครับซึ่งกองทัพไทยใช้อยู่เนี่ย มักจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ สำคัญอย่างหนึ่ง นะครับก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเกิดช่องว่างชั่วคราวก็คือว่าพอกระสุนทะลุเข้าไปในร่างกายปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดการสั่นไหวนะครับทำให้เกิดช่องว่างชั่วคราวภายในนะครับซึ่งช่องว่างชั่วคราวเหล่านี้เนี่ยครับมีเรื่องแรงอัดมหาศาลนะครับแล้วก็ความไม่มีเสถียรภาพของกระสุนนะครับถึงแม้ว่าแผลเข้าจะเล็กแต่ว่าแผลข้างในนะครับแล้วก็รวมถึงแผลทางออกเนี่ยก็จะมักจะมีขนาดใหญ่ นะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะพบว่ากระสุนปืนในกลุ่ม ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับที่ใช้กับปืนอย่างเช่น เอ็ม สิบหก นะครับหรือปืนทาวอซึ่งอยู่ในใช้ในราชการ ของทหารไทยในเวลานั้นนะครับ จะทำให้เกิดช่องว่างภายในชั่วคราวเนี่ยแล้วก็ลักษณะของแผลข้างในเนี่ยที่มีความรุนแรงเนี่ยมากกว่ากระสุนปืนอาก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าในทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะไม่สามารถระบุได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอาจจะเป็นกระสุนปืน เอ็ม สิบหก หรือว่ากระสุนปืนอาก้าแต่ว่าถ้าในสายตาของ คนที่พอจะมีข้อมูลบ้างนะครับก็อาจจะพอที่จะ บอกได้ว่านะครับแนวโน้มที่จะเป็นกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับของที่ซึ่งใช้กับพวกปืน เอ็ม สิบหก นะครับหรือปืนทาวอร์เนี่ยแผลเหล่านี้มี แนวโน้มนะครับที่จะเป็นจากกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรเนี่ยมากกว่าจากกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ สามสิบเก้า มิลลิเมตรซึ่ง ใช้ในพวกปืนเนี่ยพวกอาก้านะครับหรือว่าปืนเซกาเซหรือนะครับของสหภาพอดีตสหภาพโซเวียตหรือจีนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูแนวโน้มนะครับก็คือต้องบอกว่า ผู้เสียชีวิตเหล่านั้นนะมีโอกาสที่จะถูกยิงจากปืน เอ็ม สิบหก หรือปืนทาวอร์เนี่ยมากกว่าปืนอาก้านะครับซึ่งมีข้อกล่าวหาว่ามีชายชุดดำมาใช้ปืนอาก้ามายิงแล้วก็เป็นเหตุทำให้คนเหล่านี้เนี่ยมีการเสียชีวิตนะครับโอเคมันอาจจะบอกไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริง นะครับแต่ว่าโดยแนวโน้มแล้วเนี่ยปืนมีแนวโน้มเนี่ยที่จะค่อนไปทางปืน ห้าจุดห้า ที่ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรอย่างเช่น เอฟ สิบหก หรือ ทาวอร์ เนี่ยมากกว่าปืนที่ใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ สามสิบเก้า มิลลิเมตรอย่างปืนอาก้า นะครับในตอนนั้นเนี่ยคือผมก็คิดว่ามันเป็นภาพที่ผมไม่อาจจะลืมได้นะครับไปจนสิ้นชีวิตของผมเลย นะครับเพราะว่า มันเป็นภาพที่มันอเนจอนาถมากครับ นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ควรจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์เหล่านี้ก็ยังเกิดขึ้นอีกจนได้นะครับจากการที่มี การปราบปรามซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมในปีเดียวกันนะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าเหตุการณ์ในช่วงวันที่สิบเมษายน เสียอีก นะครับ เรื่องราวของผมต่อจากนั้นก็คือว่าในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับจนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยผมก็เริ่มที่จะต้องไปเตรียม ที่จะไปทำงานนะครับที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับตามภาระของการ ที่ตอนนั้นเนี่ยผมจะต้องไปใช้ทุน จากการเรียนแพทยศาสตร์บัณฑิตในตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังกังวลอยู่เลยนะครับว่าต้องออกไปเริ่มเตรียมปฐมนิเทศนะครับแล้วก็ไปเตรียมทำงานนะครับที่สระบุรี ผมก็ยังมีความกังวลต่อสถานการณ์ซึ่งต่อมาก็การก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่ามีการปราบปรามกันอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมเองก็ได้ติดตามข่าวในเรื่องความกังวลใจมาโดยตลอดนะครับก็ ผมยังจำได้เลยนะครับว่าในตอนวันที่พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงเนี่ยเสียชีวิต นะครับจากการถูกลอบยิงจากตึกในบริเวณรอบๆสวนลุมพินีในตอนนั้นนะครับก็เกิดข่าวลือขึ้นมาว่า ผมเนี่ยเป็นคนพาคนที่ลอบยิงพลตรีขัตติยะ นะฮะขึ้นไปซุ่มอยู่บนตึกนะครับ ในบริเวณแถวนั้น ในตอนนั้นเนี่ย ผมก็ยังคิดเลยว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ผมอยู่ที่สระบุรีแล้วก็ผมก็ยังพูดกับเพื่อน ซึ่งในตอนนั้นนะมีทัศนะทางการเมืองที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการชุมนุมของคนเสื้อแดงเลยว่าเนี่ย คุณต้องเป็นพยานให้ผมนะ เนี่ยผมอยู่สระบุรีเลย และผมเนี่ย จะไปพาคนไปลอบยิงเสแดงได้อย่างไร หลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์นะครับก็เข้มข้นขึ้นทุกวันทุกวันผมก็เฝ้าดูด้วยความกังวลจนถึงตอนเช้ามืดนะครับของวันที่สิบเก้า นะครับพฤษภาคมผมยังจำได้เลยนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยการติดต่อทางโทรศัพท์เนี่ยก็ติดต่ออย่างยากลำบากเครือข่ายมือถือปกติในตอนนั้นนะถูกตัดสัญญาณหมดนะครับในการที่ผมจะติดต่อคุณพ่อผมนะครับคุณหมอเหวง โตจิราการเนี่ยต้องโทรเข้าไปมือถือที่เป็นระบบพิเศษตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ซี ดี เอ็ม เอ ละมั้งครับแต่ว่าซึ่งตอนนี้เครือข่ายนี้ไม่ได้มีบริการประเทศไทยละตอนนั้นผมก็ได้คุยกับคุณพ่อผม นะครับก็คือคุณหมอเหวง โตจิราการเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าสถานการณ์เนี่ยเริ่มเลวร้ายมีการที่ทหารได้ขยับเข้ามาแล้วก็มีการใช้ยานเกราะเนี่ยเข้ามาที่จะเตรียมปราบปรามประชาชนกันขนาดใหญ่ผมเองก็มีความกังวลแล้วก็ในวันนั้นผมจำได้เลยนะครับว่าผมเนี่ย ต้องเข้าเวรที่ห้องฉุกเฉินผมก็เข้าเวรไปนะครับก็ดูข่าวสถานการณ์ในโทรทัศน์ไป สุดท้ายนะครับพอลงเวรนะครับตอนนั้นเป็นประมาณช่วงสี่โมงกว่าผมก็รีบขับรถกลับ กรุงเทพนะครับเพื่อที่จะเข้ามาพบกับคุณแม่ผมนะครับซึ่งในตอนนั้นก็อยู่คนเดียวครับกับ คนดูแลบ้าน นะครับซึ่งก็เป็น สถานการณ์ที่มีความหวาดหวั่นกันอย่างมากหลังจากนั้นนะครับก็ได้ไปเป็นเพื่อนคุณแม่นะครับในการที่จะไปเยี่ยมคุณพ่อนะครับคุณหมอเหวงซึ่งตอนนั้นนะครับก็ต้อง ถูกไปขังที่นะครับที่ค่ายนเรศวร ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนั้นชีวิตของผมเนี่ยวันไหนที่วันไหนที่เป็นวันเสาร์ที่ที่ว่างนะครับจากการปฏิบัติงานนะครับก็จะต้องขับรถจากสระบุรีมาเข้าที่กรุงเทพก่อน นะครับครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับพาคุณแม่นะครับจากกรุงเทพเนี่ยไปที่ค่ายนเรศวรที่หัวหิน ซึ่งขับจากสระบุรีมากรุงเทพก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง นะครับจากกรุงเทพไปหัวหินนะครับก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้ นะครับแล้วก็ขับกลับนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ขับกลับไปทำงานอีก นะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับจนกระทั่งคุณพ่อถูกนำมาขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ในตอนนั้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าด้วยภาระงานที่หนักในฐานะแพทย์ใช้ทุนปีแรกนะครับก็กว่าจะได้ไปเยี่ยมคุณพ่อนะครับก็คือเป็นช่วง ปลายปีนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับคุณพ่อก็มาได้รับการปล่อยตัวนะครับในช่วง ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือช่วงต้นปีสองห้าห้าสี่ผมก็คิดว่ามันควรจะเป็นบทเรียนสำคัญนะครับของประชาชนไทย นะครับที่เราต้องการที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับอย่างสงบสันติแต่ปรากฏว่านะครับกลับถูกปราบปรามนะครับกลับมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก นะครับแล้วก็หลายคนก็ยังบาดเจ็บแล้วก็ได้รับผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ผมได้เล่าและข้ามไปก็ขออนุญาตย้อนกลับมาเล่าอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าช่วงประมาณต้นพฤษภานะครับที่ในช่วงที่ผมกำลังอยู่ในการปฐมนิเทศแล้วก็เริ่มทำงาน นะครับปรากฏว่านะครับทางสอชในเวลานั้นนะครับก็ได้มีออกหมายเรียกผม นะครับเพื่อที่จะไปรายงานตัวซึ่งในตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับวันที่ออกหมายมาให้รายงานตัวนะครับก็คือเป็นวันจันทร์ นะครับซึ่งปรากฏว่านะครับผมเนี่ยก็ ไปอยู่สระบุรีซะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยไม่ได้ไปรายงานตัวในวันนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาเอาเอกสารที่บ้านอีกทีนะครับซึ่งเป็นหมายเรียกของทางสอชนะครับเพื่อที่จะไปยื่นนะครับขอลาไปให้ปากคำกับทางสอช ไปรายงานในตอนนั้นเขาใช้คำว่ารายงานตัวกับสอช ซึ่งอันนั้นน่ะการลาในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยปกติ แพทย์ใช้ทุนปีที่หนึ่งเนี่ยการลาไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยยากมากเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นงานมีตารางงานที่แบบว่าหนักมากนะครับก็คืออย่างเช่นว่าบางทีผม ผมทำงานอยู่ในแผนกอายุรกรรมนะครับก็คือเช้าเนี่ยผมก็ต้องไปดูคนไข้ช่วยแล้วก็ช่วยแพทย์ประจำเนี่ยดูคนไข้ นะครับในหอผู้ป่วยบางวันก็ต้องไปออกตรวจผู้ป่วยนอกนะครับแล้วก็เย็นก็ต้องมาดูคนไข้รอบเย็นอีกรอบหนึ่งครับซึ่งกว่าจะเลิกไปห้าหกโมงแล้วแล้วก็ก็บางทีก็ต้องอยู่เวร นะครับอยู่เวรกันก็คืออยู่ตั้งแต่ ห้าหกโมงเย็นเนี่ยไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ทำงานต่อกันเลยนะครับบางวันก็ต้องไปอยู่เวรห้องฉุกเฉินอีกแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็คือในทางราชการแล้วเนี่ยเขามีระเบียบ นะครับว่า ข้าราชการใหม่นะครับห้ามลาหกเดือน นะครับซึ่ง ในตอนนั้นผมก็คิดอยู่นะว่าหมายเรียกของสอชเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยลาได้หรือเปล่า นะครับปรากฏว่าผมก็เลยต้องเอาผมก็เอาไปยื่นให้ดูให้ให้กับทางโรงพยาบาลดูนะครับก็ จำได้เลยครับว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็อึ้ง นะครับ แล้วก็ ก็ต้องแนบหมายของสอชเนี่ยไปในใบลาของผมด้วยว่าผมเนี่ยต้องไปละต้องลาไป ให้ปากคำกับทางสอชซึ่งกว่าจะได้มาก็น่าจะเป็นวันศุกร์ นะครับแล้วก็ตอนที่ไปให้ปากคำกับสอชตอนแรกนะครับก็คือก็จะมีเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนว่าผมเป็นใครอยู่ที่ไหนยังไงเหมือนก็ให้ปากคำให้ปากคำกับตำรวจ นะครับเกี่ยวข้องยังไงหรือเปล่าแล้วก็เป็นสมาชิกนปชหรือเปล่า นะครับซึ่งในตอนนั้นผมก็ถามยังจำได้เลยครับว่าผมผมก็ถามกลับว่า ความหมายคำว่าสมาชิกนปชเนี่ยคืออะไรตำรวจเขาก็ ที่ที่มาสอบปากคำนะครับก็ บอกว่าก็คือคนที่มีบัตรสมาชิกก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเอานิยามของ อ่าการมี ว่าถ้ามีบัตรสมาชิกนปชแล้วเป็นแนวร่วมนปชเนี่ยผมไม่ได้มีบัตรสมาชิกนปชนะครับ เนี่ยผมยังจำได้เลยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยานะครับที่จะมา ของทางกองทัพนะครับที่มาพูดคุยกับผมนะครับซึ่ง ในตอนนั้นนะครับเขาก็ มีการ พูดคุยกับผมว่าในทำนองที่ว่าคล้ายๆว่าเอ๊ะจะมาเคลื่อนไหวเนี่ยเพื่อ ยุบสภาและแก้รัฐธรรมนูญทำไมแล้วเขาก็ถามว่าทำไมไม่ปฏิบัติตามกฎกติการอเลือกตั้งหรือรออะไรเงี้ยผมยังจำคำอธิบายของผมได้เลยนะครับว่าในตอนนั้นนะครับว่า ถ้าเกิด กฎกติกาอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความไม่เหมาะสมเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมเนี่ยทำงานอยู่ที่สระบุรีแต่ว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขับ รถนะครับไปตามเส้นทางถนนพหลโยธิน นะครับเพื่อที่จะไปจากกรุงเทพเนี่ยไปยังสระบุรีเนี่ยบ่อยมาก นะครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยผมก็เห็นตลอดเลยว่าถนนในปัจจุบันนี้เนี่ยมีการปรับปรุงให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้ว นะครับแต่ว่ากฎหมายไทยในตอนนั้นนะครับก็ยังบังคับว่า คุณจะต้องขับรถในความเร็วที่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันไม่ได้สอดคล้องกับสภาวะของถนนที่มีการปรับปรุงให้สามารถที่จะใช้ความเร็วได้มากกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือว่าเราควรจะปรับกฎหมายนะครับให้มันสอดคล้อง นะครับกับสภาวะที่มันมีความเป็นจริงนะครับซึ่งประชาชนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเถียงกับผมในประเด็นนี้ต่อได้แล้วก็สุดท้ายเขาก็ปล่อยตัวผมออกมานะครับก็ไม่ได้โดนกักขังอะไร นะครับก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะครับใน เหตุการณ์ปีห้าสามนะครับขออนุญาตเนี่ยมาแบ่งปันให้ รับฟังกันนะครับ